สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้อยู่กับแชมป์สามร้อย กันในช่วงของเวลาในการไลฟ์ Facebook ทุกวันศุกร์จะเจอกับแชมป์สามร้อย ในการอัปเดตสต็อกกับ 300 Garagelife Showroom ครับหลายๆคนครับสงสัยว่าอาทิตย์นี้มีรถอะไรเข้าใหม่ไหมและซื้อทันไหมผมบอกเลยว่ามีหลายๆคนที่ผิดหวังกับรถจาก 300 Garagelife Showroom เพราะจองไม่ทันครับหลายๆคันเข้ามาแล้วมีการจองออนไลน์แบบโดยด่วนนะฮะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่สนับสนุนผมนะฮะเป็นอย่างดีนะฮะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยพิมพ์คอมเมนต์ให้แสดงตัวเป็นกำลังใจให้เราด้วยว่าใครที่ดูเราอยู่บ้างอย่าให้เสียเวลาครับเรามาอัปเดตสต็อกกันครับรถคันแรกที่เข้ามาใหม่ครับซีรีส์สี่ สี่สองศูนย์ดีเซล M Performance สีน้ำเงินครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับราคา สองล้านเก้าหมื่น บาทครับสำหรับใครที่สนใจนะราคาคันนี้ สองล้านเก้าหมื่น บาทรถฝากขายแต่เดี๋ยวเราจะเจรจาเรื่องราคาสามารถต่อรองได้นะรถคันนี้เป็นรถของรุ่นน้องผมเองฝากมาขาย สองล้านเก้าหมื่น แพงหน่อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะรถค่อนข้างที่จะสวยใครที่สนใจนะคันนี้เฉพาะของแต่งอย่างเดียวไม่ต่ำกว่า สี่แสน บาทจากราคาที่คุณซื้อเนี่ยรถเนี่ยของแต่งรวมกันแล้วเกือบ สี่แสน บาทนะครับอ่ะเรามาดูคันต่อไป พี อู ซี ครับมีคนเคลมว่าในเมืองไทยมีสิบห้าคันมีคนเคลมว่าเมืองไทยมียี่สิบห้าคันมีคนเคลมว่าเมืองไทยมีห้าสิบคันไอสัตว์กูก็ไม่รู้ว่าวันนี้แม่งมีกี่คันแต่ที่รู้ๆครับในตลาดมีเพียงคันเดียวเท่านั้นสำหรับ พี อู ซี คันนี้ พี อู ซี คันนี้ครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะฮะสามารถดึงเกียร์ลงมาเกียร์ว่างได้ ถ้าวันนี้คุณขับ พี อู ไม่สามารถเข้าเกียร์ว่างได้และมีไม่กี่คันในเมืองไทยเอาเป็นว่าหนึ่งเดียวในตลาดตอนนี้และเป็นรถศูนย์โตโยต้าย้ำนะฮะรถศูนย์โตโยต้าเข้าศูนย์มีอะไรให้คุณครบประวัติ book service ทุกอย่างชัดเจนตามสไตล์สาม Garagelife Showroom ฮะคันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสน ถึง สี่แสนห้าหมื่น อยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับอ่ะต่อไป Lambo Huracan เพิ่งเข้าใหม่ครับแต่ติดจองไปเรียบร้อยแล้วคันนี้อยู่ที่ สิบแปดล้านเก้าแสน ติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ Huracan แอล พี หกหนึ่งศูนย์ สี่ชุดแต่ง Vorsteiner แท้ทั้งคันครับ สิบแปดล้านเก้าแสน จบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะมีลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วอ่ะคันนี้ครับ Maserati สามพันสอง จี ที ครับราคาเราทำให้พิเศษครับ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวออกรถศูนย์บาทออกรถศูนย์บาทฮะ อ่าสามพันสอง จี ที รถทะเบียนแท้ครับ บาบัต บี ยี่สิบห้า ครับราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทจากไฟแนนซ์ประมาณล้านสอง หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสองแสนอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ Toyota Supra เจ แซด เอ แปดสิบ ครับราคา สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับสวยๆครับสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะฮะคันนี้เป็นคันหนึ่งที่ ไปทำต่อไม่เยอะนะฮะก็สวยแล้วนะครับอ่าต่อไป Toyota Celica ครับคันนี้ Celica สีแดงรถเดิมเหมาะแก่การสะสมในตลาดขาย เจ็ดแปด แสนกันแล้วนะฮะมีการลงขายแล้วนะฮะแต่ สามร้อย Garagelife Showroom ยังขายคุณราคาเดิมครับ Celica Gen เจ็ด รถศูนย์โตโยต้าไมล์แสนโลรถสองมือฮะ วิ่งไม่เยอะวิ่งไม่เยอะประวัติศูนย์ครบโคตรๆครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับอ่ะต่อไปครับคันที่แมนสีช็อกโกแลตเครื่องเทอร์โบครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ อ่ะ คันนี้ คันที่แมนฮะ Cooper S คันที่แมนคันนี้ แปดแสนเก้า เอาไปเจ็ดเก้าเก้าพอผมขายเจ็ดเก้าเก้าตามสภาพเจ็ดเก้าเก้าพอตามสภาพไลฟ์สดกันไปเร็วๆฮะอ่ะสามสองศูนย์ดีเซลภายในเบาะแดงทรงสปอร์ตราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ทีเด็ดคันนี้ทีเด็ด ซี สองสองศูนย์ ดี ที่อื่นขายล้านแปดเก้า ล้านเก้าเก้า สองล้าน ผมขายหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทแต่ถ้าดูไลฟ์นี้เอาไปล้านเจ็ดเก้าพอ ถูกที่สุดล้านเจ็ดเก้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม warranty ศูนย์ไมล์สี่ห้าหมื่นโลราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทจัดไฟแนนซ์ได้ล้านเก้าอ่ะ ฟรีทุกอย่างศูนย์บาทดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสี่เก้า เท่านั้นสำหรับเบนซ์ ซี สองสองศูนย์คันนี้ ซี สองสองศูนย์ ดีเซล ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า Facelift โฉมปัจจุบันนะฮะ อ่ะเรามาด้านนอกกันต่อฮะ เรามีเบนซ์ฮะ เบนซ์ อี สองห้าศูนย์ครับ ดีเซลกับเบนซินครบหมดเลยครับดีเซลกับเบนซินครับแปดเก้าเก้าคันละแปดเก้าเก้ามาเลือกกันไปเลยแปดเก้าเก้า นะฮะแปดเก้าเก้าฝั่งขวาครับ จี แอล อี ล้านแปดเก้า โดนด่วนล้านแปดเก้ามาโดนด่วนนะฮะจองเลยใครจองได้จองก่อนนะฮะแล้วก็คันนี้ แปดเก้าเก้านะฮะแปดเก้าเก้าเอาผาดตอนนี้ต้องโดนเอาผาดนะเอาผาดรถใหม่รอหกเดือนครับคันนี้ผมขายให้ในราคา สองล้าน เก้าแสนพอสองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทพอจากสองเก้าเก้าลดไปแสนหนึ่งเหลือสองแปดเก้ามีรถเลยพร้อมรับชุดแต่งมอดิต้าถ้าการจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับอ่าสามห้าศูนย์ แซด หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเอาไปล้านสามห้าพอ ล้านสามห้าพอฮะ หมดใจเพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วตอนแรกไม่ได้ใช้แล้วนะฮะก็เลยขายให้ในราคาแบบเอ้ยไม่ได้มีเหลือกำไรอะไรแบ่งกันนะฮะหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน เราไปดูด้านนอกกันฮะว่ามีรถอะไรบ้างมินิมินิ หกเก้าเก้าจากเจ็ดเก้าเก้าไปหกเก้าเก้าฮะ เจ็ดเก้าเก้านะฮะ สมาร์ทบาบัต แปดเก้าเก้าฮะ เบนซ์แวนเจ็ดเก้าเก้าฮะเอสเตทครับ เอ็ม จี แซด เอ็กซ์ แซด เอส นะฮะ เอช เอส หรือ แซด เอส วะเนี่ย แซด เอส แซด เอส แปดเก้าเก้าฮะ แปดเก้าเก้าฮะ S Class เอแสนแปดเก้าไปแสนห้าแสนห้า กอล์ฟครับเอ๊ะกอล์ฟผมขายราคาสุดท้ายแล้วนะไม่ลดแล้ว ไม่ลดแล้ว ห้าแสนหก เออห้าแสนหกแบ่งกันใช้ นะฮะแบ่งกันใช้ เหลือ นู่นคำเล่คำเล่ครับสุดท้ายคำเล่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าครับจัดทรงลงล้อสไตล์สามร้อย Garagelife ให้เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะจัดทรงสามร้อย Garagelife ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะ สำหรับใครที่สนใจด่วนนะฮะ นะฮะสวยๆนะครับ อ่ะสำหรับใครที่สนใจรถจากสามร้อย Garagelife Showroom วันนี้เราอัปเดตสต็อกกันประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่ดูในไลฟ์สดเจอกันรอบกลางคืนอยู่แล้วสี่ทุ่มและที่สำคัญครับใครที่ดูใน YouTube ติดต่อด่วนนะฮะรถทุกคันสามารถคุยราคาได้จบได้จบให้คันไหนจัดได้จัดให้ในราคาพิเศษกับสามร้อย Garagelife Showroom ฝากติดตามด้วยนะสำหรับสามร้อย Garagelife Showroom นะฮะจัดไปกับสามร้อย การาจครับเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้ผมแชมป์สามร้อยไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วพิมพ์คอมเมนต์กันด้วยถ้าดูใน YouTube พิมพ์คอมเมนต์กันหน่อยว่าชอบรถคันไหนในสามร้อย Garagelife Showroom บ้างครับสำหรับวันนี้ผมแชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garage Life จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garage Life คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ